อันนี้จะเป็นด้านหลังของแบบที่เก้าธนบัตรแบบที่เก้านะคะ พระที่นั่งอนันตนักอ่ะ เอรัฐสภาตึกรัฐสภาค่ะนี่นะคะอันนี้ด้านด้านหลังของ แบบ ชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทแบบสิบเอ็ดนะคะ พระบรมมหาราชวัง ป้าน่าจะจำศัพท์นะคะพระบรมมหาราชวังด้านวัดพระแก้วหรือวัดพระแก้วด้านบรมมหาราชวังอะไรประมาณนี้นะคะสลับสลับขออภัยค่ะขออภัยจริงๆค่ะจำสลับนะคะ สวยงามค่ะสวยงามจริงรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ พิมพ์ในประเทศไทยรุ่นแรกนะคะพิมพ์ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเขาจึงดึงเอาความ เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของประเทศไทยขึ้นมาประทับบนธนบัตรอย่างเช่นแบงค์ร้อยก็จะเป็นเนี่ยค่ะพระบรมมหาราชวังวัดพระวัดพระแก้วนะคะแล้วก็ถ้าเป็นแบงค์ห้าร้อยก็จะเป็นพระปรางสามยอด จังหวัดลพบุรีแบงค์สิบ แบงค์ยี่สิบ ก็จะเป็นเรืออนันต์อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะเขาก็จะดึงเอาเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่โดดเด่นออกมา ค่ะออกมาประทับบนธนบัตร ไปนะชอบตรงนี้ครุฑยุดนาค เนี่ยค่ะแบงค์ร้อยเนี่ยค่ะประทับอยู่ด้านหน้าด้านหน้าของธนบัตรค่ะคือครุฑหยุดนาคนะคะชอบ ชอบมากชอบเป็นพิเศษชอบโดยส่วนตัวอ่ะมาดูต่อกันนะคะแบบสิบเอ็ดแล้วก็ไปแบบที่ธนบัตรแบบที่สิบสองจะมีเพียงสามชนิดราคาเท่านั้นค่ะหนึ่ง ราคาหนึ่งอ่าอันแรกนะคะคือสิบบาทสิบบาทหลังม้าที่เราเรียกกันนะคะพระบรมรูปทรงม้าค่ะสิบบาทหลังม้าแบบแรกแบบที่สองอ่าแบบ มีแบบเดียว ใบที่สองก็คือยี่สิบบาทยี่สิบบาทก็คือพระเจ้าตากสิน ค่ะ แบบแล้วก็อันนี้ค่ะ ใบที่สามก็คือหนึ่งร้อยนะคะมีแค่สามชนิดราคาค่ะสิบบาทยี่สิบบาทและหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะหนึ่งร้อยบาทนี้เราก็จะเรียก ช้างแดงคือ ธนบัตรแบบที่สองเอ่อแบบที่สิบสองเป็นธนบัตรที่ อัญเชิญ นะคะอัญเชิญพระบรมรูปของ พระมหากษัตริย์ที่ได้รับพระราชมัญญามหาราชขึ้นมาเป็นประธานด้านหลังของธนบัตรอ่าพูดถูกละ นะคะอัญเชิญนะคะพระบรมฉายาละอะไรล่ะ ฉายาลักษณ์รูปอะของพระมหากษัตริย์ที่ได้รับพระราชมัญญามหาราชมาเป็นประธานด้านหลังของธนบัตร สิบบาทก็จะเป็น พระ พระปิยมหาราชเนาะสิบบาทยี่สิบบาทก็เป็นพระนเร ยี่สิบบาทก็เป็น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและแบงค์ร้อยก็จะเป็นนี่แหละค่ะพระนเรศวรมหาราช จบแล้วพูดไปพูดมาก็จะผิดเองค่ะนะคะมหาราชทั้งทั้งทุกพระองค์ที่ประทับอยู่บนธนบัตรด้านหลังแบบที่สิบสองค่ะ